ขออนุญาตรบกวนถามอาจารย์นะฮะ
เชิญ
ในกรณีอย่างเช่น พระอรหันต์อย่างเงี้ยครับซึ่งท่านละแล้วซึ่งตัวตน
อืม อ่า
แต่ทีนี้ในการใช้ชีวิตประจำวันของท่านเนี่ย ท่านก็ยังมีมีจิต ที่มีเวทนาสัญญาสังขารอยู่ ท่านจะ อยู่อย่างไรครับที่ว่าไม่สัมผัสถึงตัวตน เหมือนกับว่าตัวท่านเหมือนกับล่องลอยไหมฮะไม่ไม่มี เพราะท่านไม่มีตัวตนที่จะไปยึดแล้ว
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะแต่ยังมีความรู้สึกอยู่ อย่างนั้นยังมีเวทนาสัญญาสังขารอยู่ ชีวิตท่านเหมือนกับเป็นไงฮะล่องลอยหรือหรือเปล่าครับหรือว่า
ก็ไม่ได้ล่องลอยอะไรอะโยมแต่อยู่อย่างปราศจากอุปาทานความยึดมั่น เหมือนโยมใช้ของสักอย่างที่ เราปล่อยวางมันได้อะ ถ้าโยมพอใจแก้วใบนี้ แล้วแก้วใบนี้มันแตก โยมเสียใจไหมเสียใจ แต่โยมมีปัญญารู้แล้วว่าแก้วนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเรา เวลาแก้วนี้แตก โยมก็ไม่รู้สึกอะไร นะ ถ้าแก้วนี้หล่นแตกไปคนที่รู้สึกคือ โยมนัท นะรู้สึก นะโยมเฉยๆไม่ใช่แก้วฉัน นะ อ่า ก็อยู่อย่างเนี้ยอยู่แบบปล่อยวาง นะอยู่เป็น ดังนั้นพระเจ้าปล่อยวางหมดแล้วแต่ก็ทำประโยชน์เห็นไหม บัญญัติธรรมบัญญัติวินัย สร้างประโยชน์มากมายเลยให้คนเป็นผู้ได้สดับในคำตถาคต นะไปโปรดสัตว์ที่นั่นที่นี่ไปเดินเป็นร้อยๆกิโลนะ ใช่ไหม สร้างประโยชน์หมดความเห็นแก่ตัวแล้วทุกอย่างทำเพื่อคนอื่นหมดเลย มันคือสุดยอดเลย จริงไหมอืม
ผมพยายามจะเขียน คือปฏิจจสมุปบาทนี่คืออิทัปปยตาสายที่เกิดทุกข์ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็พยายามจะเขียนอิทัปปยตาสายที่เกิดนิพพาน
อือฮึ
สมมติว่าถ้าเกิดเริ่มต้นที่วิชา ใช่ไหมครับแล้วก็วิชาเป็นปัจจัยเพื่อที่จะเกิด อะไรฮะ ปัญญา ใช่ไหมฮะแล้วก็แทนที่จะเป็นฉันทะก็จะเอ้ยแทนที่จะเป็นตัณหาก็เป็นฉันทะเนี่ยผมพยายามจะเขียนตรงนี้ไม่ทราบ ท่านคิดว่ามันควรจะโฟลว์ไปยังไงครับในในในสายของอิทัปปยตาที่จะพาไปสู่นิพพาน
คือคือการจะเขียนแบบนั้นเนี่ยต้อง โยมต้องทราบพระสูตรแล้วก็ นำความโดยย่อของพระสูตรมาเชื่อมโยงกันอย่างนี้ถึงจะถูกต้อง นะ อ่า ต้องเชื่อมโยงพระสูตรต่อพระสูตร โยมต้องรู้เอาพระสูตรนี้มาเชื่อมนี้พระสูตรนี้อธิบายพระสูตรนี้อธิบายอันนี้อธิบายอันนี้ อันนี้แหละถึงจะเขียนออกมาได้นะ
เมื่อกี้ผมเห็นท่าน เหมือนกับอานาปานสติแล้วก็จะเชื่อมโยงไปเจริญสติปัฏฐาน
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็จะเชื่อมโยงไปที่โพชฌงค์แล้วก็ไปไปวิมุตติได้
ใช่ ใช่ เพราะมีพระสูตรที่เชื่อมโยงกันหมดเลย
อันนี้อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นโฟลว์ที่จะไปถึงนิพพาน
ใช่ ถูกต้อง พอสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าจะบอกว่าวิชาและวิมุตติปรากฏขึ้น นะ ก็คือทำให้วิชาวิมุตติปรากฏ การหลุดพ้นปรากฏขึ้น นะ ด้วยอานาปาอย่างเดียว โยมจะทำให้โยมเข้าใจว่าเอ๊ะนั่งรู้ลมหายใจอย่างเดียวเนี่ย หลุดพ้นได้ยังไงพระเจ้าจะค่อยๆแกะ ทีละนิดทีละนิดให้เราเข้าใจรู้ตามเรียนตามอย่างนี้ ท่านี้การบรรลุธรรมอีกอย่างหนึ่งนะ มันไม่ใช่ว่าเป็นแต่เพียงการนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง แสดงธรรมก็บรรลุธรรมได้เข้าถึงวิมุตติได้ ไม่น่าเชื่อไม่ค่อยเคยได้ยินใช่ไหม ว่าการแสดงธรรมเนี่ยจะเข้าถึงวิมุตติได้ พระเจ้าอธิบายไว้หมด การฟังธรรมก็เข้าถึงวิมุตติได้การสัจชายะคือสาธยายธรรมใช้ปากพูดคำพุทธเจ้าออกมาเรื่อยๆเนี่ย พุทธเจ้าบอกว่าจะเกิดความเข้าใจในขณะที่พูดแล้วจะเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นหลุดพ้นได้การคิดติตรึกในธรรมการเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ ที่เราเห็นไปนั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ย คือประเด็น สุดท้ายที่ห้า คือการเจริญฌานหนึ่งสองสามสี่ ดังนั้นหนทางเข้าสู่วิมุตติห้าประการ หนทางมีเยอะมาก นะ เข้าได้หมดหลายรูปแบบเนาะ